สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ อยู่กับผมเทพอิสระ007นะฮะ วันนี้เราจะมาบรรยายสักประมาณ 2-3 นาทีนะฮะ เรื่องพูดผิดชีวิตเปลี่ยน คำพูดของคนเราเนี่ยนะฮะ สามารถพลิกไปได้หมดเลย แม้แต่ทางดีหรือไม่ดี มันก็ไม่คืนกลับมา อย่างเช่นในอดีตเนี่ย ถ้าใครสังเกตอ่านประวัติศาสตร์ชาติไทยดีๆเนี่ย บางคนก็อาจจะรู้ ถ้าใครเป็นสายนักโบราณคดีหรือจบไทยสังคมมาเนี่ย จะรู้ดีเลยว่า คนในสมัยก่อนเขาพูดถึงยังไงอะไรแบบไหน แต่มาสมัยนี้ครับ คนเราก็คล้ายๆกันแหละครับนะ พูดดีทำดี ไปไปมาๆโควิด ไปหมดเลยนะฮะ สื่อถึงอะไรบ้าง อันนี้ผมก็ไม่รู้ ทำไมผมต้องถึงพูดว่าพูดผิดเท่ากับชีวิตเปลี่ยน คือด้วยความที่ว่าเราจะพูดอะไร เราต้องคิด คิดก่อนจะพูด ไม่ใช่พูดเปล่าๆๆๆๆจำอะไรไม่ได้นะฮะ เราต้องคิด สมมุติถ้าคุณไปสัมภาษณ์เนี่ย สัมภาษณ์เข้าเรียนเนี่ย เขาจะถามคำถามมา ถ้าคุณไม่คิดเลยเนี่ย บางคนเนี่ย ที่เขาสัมภาษณ์คุณเนี่ย เขาก็รู้นะว่าจุดจบ เอ้ย จุดเฉพาะของเขาอะเป็นยังไงอะไรแบบไหน ถ้าเราพูดไม่คิดเนี่ย รับรองไม่ผ่านแน่นอนนะฮะ ไม่ใช่มาสอนสัมภาษณ์อะไรหรอกนะ คือเอาง่ายๆว่าเราต้องพูดเชิงทางการกึ่งทางการอะไรประมาณนั้น ไม่ใช่ว่า พูดหรือไม่คิดอะไรเลยนะฮะ อันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับนะ ก็นะฮะ บอกไว้ก่อนว่าอีกไม่กี่วันเราจะแจกโค้ดโออิชิ ซึ่งต้องบอกเลยว่าโค้ดโออิชิเนี่ย อาจจะแจกใต้คลิปนะฮะ ไม่รู้ว่าคลิปไหนแหละ น่าจะเป็นวันวิสาขบูชาด้วยซ้ำ เพราะคลิปนี้ลงก่อนวันวิสาขะแน่นอนนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยที่จะฝากก็คือตอนนี้เนี่ยโควิดยังระบาด บางวันก็ระบาดไอ้นี่นะทั้งประเทศ 9,000 กว่าคน ซึ่งผมก็ตกใจมากๆนะฮะ ก็กดไลค์กดแชร์ คลิปนี้ขอสัก 5 ไลค์ได้ไหม ไม่ได้ก็ไม่ ยอดวิวก็ไม่มี ซับก็ไม่มี ทำทุกทางแล้ว แล้วลาก่อนครับ